สวัสดีครับ พบกับช่องเชฟกระทะหล่น Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการอาหารที่ทำง่ายสไตล์บ้านๆ วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนู อีกเมนูหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าน่ารับประทาน แล้วก็คอซีฟู้ดต้องชอบแน่ๆครับ นั่นก็คือเมนูหมึกไข่นึ่งมะนาว โดยวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีดังนี้ครับ อันดับแรกเลยก็เป็นหมึกไข่ครับ หมึกไข่ของเราเนี่ยเป็นปลาหมึกที่มีไข่นะครับ แล้วก็บ้างเรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย พริกกับกระเทียมสับครับ แล้วก็มีผักชี วัตถุดิบก็จะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำหมึกไข่นึ่งมะนาวกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็นำหม้อนึ่งนะครับ มาตั้งน้ำนะครับ แล้วก็เราตั้งน้ำให้เดือดเลย เพื่อที่จะทำให้ไอน้ำความร้อนเนี่ยกระจายทั่วหม้อนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อน้ำเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่หมึกไข่ลงไป โอเคครับ หลังจากที่น้ำของเราเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะใส่หมึกไข่ของเราลงไป ใช้เวลานึ่งไม่นานนะครับ เอาแค่หมึกพอสุก
ใช้เวลาประมาณสัก2 นาที
แล้วเราก็นึ่งสักครู่นะครับ ประมาณสัก 2-3 นาที หม้อนึ่งนี่ใครมีหม้อนึ่งไฟฟ้าก็จะง่ายเลยนะครับ ส่วนใครไม่มีหม้อนึ่งไฟฟ้าเนี่ยเราก็ใช้หม้อนึ่งธรรมดาทั่วไป ครับ ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็เริ่มสุกพอดีแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสัก 3 นาที หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาหมึกมาพักไว้ก่อน โดยน้ำที่เราใช้นึ่งปลาหมึกนะครับ ข้างล่างหม้อนึ่งนั้นเราจะใช้ทำเป็นน้ำยำ เดี๋ยวเราปลาหมึกพักไว้ก่อนนะครับ เนี่ยแหละครับ น้ำจากด้านล่างเนี่ยแหละครับ เราจะทำเป็นน้ำยำ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำยำที่เอาไว้ราดปลาหมึกไข่นะครับ โดยเราที่จะเอาน้ำที่เรานึ่งปลาหมึกเมื่อสักครู่นะ เอามาทำน้ำยำ ครับ เราก็ตั้งน้ำเมื่อที่เรานึ่งเมื่อสักครู่นะครับ ให้เดือด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาลงไป
รสจัดจ้าน
น้ำปลาเราใส่ไป4ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้รสชาตินี่จัดจ้านเลยนะครับน้ำมะนาว ตามลงไป4ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะครับใครที่ชื่นชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอาได้นะ น้ำตาลทรายครับใส่ลงไปอีก2ช้อนโต๊ะ ครับแล้วเราใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับเพื่อทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น เอาละครับตอนนี้น้ำยำของเราก็ปรุงได้ที่แล้วนะครับเน้นรสชาติเข้มข้นจี๊ดจ๊าดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักน้ำยำทิ้งไว้สักครู่นะครับก่อนที่เราจะเอามาใส่พริกกับกระเทียม ครับตอนนี้น้ำยำของเราก็เย็นลงแล้วนะครับเราก็ตักแบ่งมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่พริกขี้หนูสวนกับกระเทียมสับของเราที่เราเตรียมไว้ ก็ใส่ลงไปเลยครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาราดในตัวปลาหมึกที่เรานึ่งไว้แล้ว ดูครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ นี่แหละครับหมึกไข่นึ่งมะนาวของเรา หน้าตาน่ารับประทาน สำหรับใครที่ชอบหม้อร้อนนะครับสามารถไปใส่ในหม้อร้อนได้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูหมึกไข่นึ่งมะนาว หน้าตาน่ารับประทานมากๆครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเชฟกระทะหล่น Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้นะครับวันนี้เชฟกระทะหล่นขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ